ตอนนี้ผ่านมาจะเก้าเดือนแล้ว น้ำหนักเราลงไปประมาณ หกถึงเจ็ด โล ตอนนี้เรามีทั้งสุขภาพที่ดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น หุ่นสวยขึ้น ใส่อะไรก็สวยค่ะ จนเพื่อนๆหลายคนนะคะ อิจฉาจนต้องไปลงคอร์สเทรนออนไลน์ตามค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่นะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ น้ำหนักก่อนเทรนกับครูมายด์นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหก กิโลกรัมค่ะ ก่อนเทรนกับครูมายด์นะคะ ตัวเราเองก็มีการออกกำลังกายตามคลิปใน YouTube บ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตัวเราเองอะไม่รู้หลักของการออกกำลังกายและการคุมอาหารที่ถูกต้องและถูกวิธีนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ มีพี่ที่รู้จักกันอะเขาก็ทักว่า เออ มีน้องหรอ พุงออกนะ มีหน้าท้องนะ เราเออ เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราจะต้องจริงจังกับตัวเองได้แล้ว ซึ่งเราก็ติดตามเพจชุมชนคนสร้างซิกแพคของครูมายอยู่แล้ว ติดตามมานานมาก เราก็เลยตัดสินใจเทรนกับครูมายอย่างจริงจังนะคะ ตอนนี้ผ่านมาจะเก้าเดือนแล้ว น้ำหนักเราลงไปประมาณ หกถึงเจ็ด โล น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปด กิโลกรัมค่ะ บางคนที่เขาเห็นเราออกกำลังกายมาตั้งแต่แรกหรือลดน้ำหนักมาตั้งแต่แรก เขาก็บอกว่า เออ ทำไมออกกำลังกายหรือลดลดน้ำหนักมานานแล้ว แต่ทำไมน้ำหนักถึงแบบว่าลดน้อยลงจังอะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำไมไม่ลงเยอะๆ แต่จริงๆเราอยากจะบอกมากเลยนะคะว่าการที่แบบว่า ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เครื่องวัดนะคะว่าเราจะเป็นคนอ้วนหรือว่าคนผอม บางคนนะคะที่เห็นการกินและการใช้ชีวิตของเรานะคะ เขาก็มองว่าเฮ้ยกินสี่มื้อจะผอมจริงหรอ เออโดนหลอกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ กลับกันนะคะ เรากลายเป็นคนไซส์ เอส พอรอบเอวนะคะ เหลือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งสุขภาพที่ดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น หุ่นสวยขึ้น ใส่อะไรก็สวยค่ะ จนเพื่อนๆหลายคนนะคะ อิจฉาจนต้องไปลงคอร์สเทรนออนไลน์ตามค่ะ เรายังมีเรื่องของผลพลอยได้ที่เราแบบว่าทำให้เราปลื้มมากเลยค่ะ ก็คือเรื่องของหน้าเราที่เรียวขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของสิวบนใบหน้านะคะ คือปกติอะเราจะเป็นคนที่มีสิวอุดตันเยอะมาก แต่ตอนนี้เราออกกำลังกาย เราดื่มน้ำเยอะ แล้วเราก็เลือกทาน อาหารที่เป็นผักและผลไม้มากขึ้นนะคะ มันส่งผลให้หน้าเราอะค่ะ สิวลดลง แล้วก็หน้าใสขึ้นมากด้วยค่ะ